ครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ คุณครูจะแนะนำขั้นตอนในการทำ title รูปโลกนะครับ รูปโลกของเรา จากนั้นก็จะมีข้อความนะครับ วิ่งล้อมรอบรูปโลกนะครับ จะมีรูปโลกอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีข้อความวิ่งล้อมรอบรูปโลกนะครับ โดยการใช้งานจะเป็นการประยุกต์นะครับ ใช้งานประมาณ สาม ตัวโปรแกรมด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะเตรียมรูปโลกกันก่อน ซึ่งคุณครูจะเตรียมรูปโลกผ่านทางตัวโปรแกรม Logo Maker นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาภายในตัวโปรแกรม Logo Maker ให้เราคลิกไปที่ Template นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนมายังในส่วนของ Network ให้เราเลื่อนลงมาเลือกนะครับ รูปแบบของโลโก้นะครับที่มีลักษณะคล้ายกับรูปโลกนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนะครับ ในตัวอย่างครูจะใช้ตัวนะตัวนี้นะครับ คลิกเสร็จลบในส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งออกไปครับ จากนั้นก็ลากคลุมยืดทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะเราจะทำการกดปุ่มนะครับ เพื่อที่จะทำการ Copy หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Print Screen ในแป้นพิมพ์นะครับ หลังจากที่กดปุ่ม Print Screen ไปที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะไปใช้งานอีกตัวโปรแกรมนะครับ คือโปรแกรมในการตัดต่อภาพ โปรแกรมที่มีชื่อว่า Adobe Photoshop นะครับ หลังจากที่เรียกโปรแกรม Adobe Photoshop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไปที่ไฟล์ เลือกคำสั่ง New เพื่อทำการสร้างชิ้นงานใหม่ จากนั้นวางชิ้นงานที่ได้คัดลอกไว้ หรือที่เรากดปุ่ม Print Screen นั่นเองนะครับ จะเป็นการคัดลอกหน้าจอ จะได้ลักษณะดังตัวอย่าง ต่อไปเราจะทำการนะครับ ตัดหรือเลือกเฉพาะพื้นที่รูปโลกเท่านั้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือในการครอบภาพดังตัวอย่างนะครับ คลิกลากนิดเดียวแล้วก็ค่อยยืดเอาทีหลังได้ ปรับขนาดได้ตามต้องการนะครับ คลิกเครื่องหมายถูก หรือจะกดปุ่ม Enter ได้เช่นกัน จากนั้นสังเกตว่าพื้นที่รอบนอกเรายังเป็นสีขาว เราจะทำให้ไม่มีพื้นผิวสีขาวตรงนี้นะครับ โดยการคลิกที่ ครูขอเรียกว่าไม้เท้าวิเศษนะครับ หรือ Magic Wand Tool คลิกเสร็จเรียบร้อย จากนั้นกดปุ่ม Delete นะครับ พื้นที่ด้านหลังที่เป็นสีขาวก่อนหน้าจะเปลี่ยนเป็นรูปคล้ายๆตาหมากรุก แสดงว่าไม่มีพื้นผิวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการเซฟเพื่อให้ได้มาซึ่งรูปโลก คลิกไปที่ไฟล์ เลือกที่คำสั่ง Save As ให้เลือก Format หรือรูปแบบของ ไฟล์งานนะครับ ให้เป็นแบบ พี เอ็น จี ในตัวอย่างครูจะเซฟไว้ที่ Desktop นะครับ ครูใส่ชื่อไว้ชื่อ สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า นะครับ เซฟ เลือก ดังตัวอย่างนะครับ แล้วก็โอเค แค่นี้เราก็จะได้รูปโลกเป็นที่เรียบร้อย เหลือขั้นตอนต่อไปในการนำไป รวมและใช้งานกับข้อความนะครับ เดี๋ยวติดตามชิ้นงานต่อไปครับ